สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark3 Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าจะพูดถึงตลาดเซ็ตนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ มีตัวหลายตัวเนี่ยให้เราได้เข้าไปจับจ่ายแล้วก็เข้าไปเล่นกันค่อนข้างเยอะ แต่ที่หลักๆข่าวที่ออกในวันนี้เนี่ยดังๆเลยนะครับก็จะเป็นการควบรวมเนาะของธุรกิจ DTAC แล้วก็ True ทำให้สะเทือนวงการ ICT เลยนะครับแต่ว่าถามว่าเราควรที่จะไปทำ action อะไรกับมันอันนี้ก็ตอบได้เลยว่าไม่ควร action ใดๆทั้งสิ้นครับเพราะว่า1คือเรายังไม่รู้ว่าการที่เขาเข้าไปเพิ่มทุนจริงๆแล้วอ่ะวัตถุประสงค์ของการเพิ่มทุนคืออะไร นะครับต่อให้มันเป็นการควบรวมกิจการก็จริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับผลประกอบการเนี่ยมันก็จะแยกกันอยู่ดีดังนั้น ICT เรามีตัวอื่นให้เล่นอีกเยอะแยะนะครับตัวที่เราเข้าไม่ทันไม่เป็นไรแต่ถ้าใครที่เข้าทันยินดีด้วยครับคือวันศุกร์ใครเข้าได้เนี่ยถือว่าแจ๋วนะครับแต่ถ้าเป็นม้าเนี่ยม้าเข้าไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะม้ายังมีหุ้นอีกตั้ง10ตัวที่ม้าเฝ้าอยู่โอเคถ้างั้นก็เข้าไปสู่รายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับประจำวันที่22พฤศจิกายนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างนะที่ติดสแกนของเรามาโอเคลุยกันเลยครับ ก็ ลำดับแรกนะครับก็ให้ดูตลาดเซ็ตก่อนนะครับว่าวันนี้เขาก็มายืนที่ 1,649 จริงๆคิดว่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะในมุมมองนะครับคิดว่าน่าจะไปถึงประมาณ 1,660 นะในมุมมองตอนแรกนะครับแต่ว่าเขาก็ย่อลงมาอันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่มีความเสี่ยงยังไงนะครับตรงที่ช่วงบ่ายครับตลาด มันยืนไม่ไหวอ่ะ มันทิ้งตัวลงมาถ้าแบบเนี้ยในมุมมองม้านะม้ามองว่าน่าจะปิดแดงยังจะดีกว่าการปิดเขียว กึ่งกลางๆแบบนี้นะ มันเกือบจะเป็นโดจิแต่ว่ามันไม่ใช่โดจิเนาะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้นะครับถ้าเป็นนักลงทุนอ่ะดูจากตรงนี้นะครับ การลงทุนอ่ะก็จะเป็นสถาบันกับต่างประเทศนะครับที่เข้ามาซื้อเยอะเนาะส่วนใหญ่จะเป็น แล้วก็จะเป็นพวกในประเทศรายย่อยอย่างพวกเรานะครับแล้วก็กลุ่มพวกบัญชีบลจ.นะครับที่เขาเทขายออกมา ก็อย่างที่บอกไว้นะครับปลายปีเขาเข้าไปซื้อเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะหุ้นมัน เขากดเขาทิ้งราคามาให้แบบคนขายอ่ะ stop loss กันเยอะแยะมากมายเนาะ ไม่ว่ากันครับก็ไปดูการบ้านของเรา วันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับว่าเราทำการบ้านแล้วเป็นยังไงกันบ้างอ่ะตัวแรกนะครับอมตะสวยครับ สวยเลยนะครับ ยังยืนในทรงนี้นะครับก็ ถ้าในมุมมองมานะมายังให้แนวรับแนวต้านเป็นที่เดิม 21 บาทนะครับสำหรับตัวอมตะ 21.1 เนาะ stop loss ก็ยังเป็น 20 อันนี้ถือว่ารุ่งครับไปเร็วๆเลยนะ ตัว BAM ครับ BAM เนี่ยก็เลือกไปยืนทำไมมันใกล้แนวต้านจังนะครับ ถ้าใกล้แนวต้านก็ เริ่มน่ากลัวแล้วนะสำหรับบางคนนะครับก็ take profit ได้ก็ take profit ไป ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ อย่าหลุด stop loss 19.3 แล้วกันถือว่ายังน่าสนใจครับ BCPG อย่างที่บอกนะครับว่าเลือกเป็นโดจิสุดท้ายก็ มันต้องดีดกลับขึ้นมาแหละ ใช่ไหมถ้าใครที่ดูคลิปในวันศุกร์นะครับ จะบอกว่าสุดท้ายต้องดีดกลับขึ้นมาอ่ะก็ขึ้นมายืน แต่ว่าไม่ใช่แท่งใหญ่ มาพร้อม volume นิดหน่อย แบบนี้นะครับในมุมมองนะครับมองว่า 13 บาท 13 บาท 2 ถ้าใครได้รับตอนช่วงเช้าเนี่ยก็ยินดีด้วย แล้วก็เดี๋ยว 14 บาทก็รอ take profit นะครับ แต่ว่าเชื่อว่าประมาณ 13.6 หรือ 13.8 เนี่ย ถ้าปล่อยได้ควรปล่อย ต่อให้ขายหมูก็ควรปล่อยออกไปก่อน นะครับ ก็น่าจะเป็นอันที่ดีกว่าเนาะ ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงครับ อันนี้น่าสนใจแล้วนะ เพราะว่าได้ของไปแล้วนะครับ F Smart เป็นยังไงนะครับ F Smart ย่อแล้วนะครับ โอ้ย กว่าจะย่อนะครับ ย่อแบบนี้สวย นะครับ ย่อลงมาให้รับนั่นแหละนะครับ F Smart ก็ถือว่า ยังเป็นหุ้นที่โอเคนะ กับตัวชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่หลุดโล ตรงนี้เยี่ยมไปต่อแน่นอนครับฮานะเป็นยังไงกันบ้างฮานะเปิดโดจินะครับ พรุ่งนี้มาร์กว่าฮานะไปต่อแน่นอนนะครับสำหรับตัวฮานะเนี่ย เพราะชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยังดีอยู่ เนาะถ้าใครที่ดู วันอาทิตย์ที่มาร์กลงเกี่ยวกับหุ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะ ก็จะได้การวิเคราะห์ของตัวฮานะไปนะ ว่าตัวงบของเขาอ่ะ เนี่ยที่ประกาศออกมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็จะค่อนข้างลึกลงไปนิดนึง แต่ก็ยังไม่ได้ลึกมากนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจครับ ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ตัวต่อมา JMT ตัวนี้ก็ย่อลงมายืนในกรอบบนค่อนข้างที่จะ strong แล้วก็แข็งแรงนั่นเอง ก็ ถือว่ายังดีแต่ไกล stop loss ถ้าเป็นมาจะยังไม่เล่นนะ รอย่อก่อนเพราะว่าแนวรับมาร์กรอที่ 49.7 เลยนะ ไปต่อครับ LH อย่างที่บอกขึ้นทรงสวยแบบนี้นะครับ ก็ยืนไป LH ยืนไปลูก ยาวๆไปนะครับ ก็เล่นกัน คนที่จะเล่น DCA นะครับ ก็ตัวนี้แหละเป็นตัวหนึ่งที่จับตาเฝ้าได้เลยนะ LH สำหรับตัว DCA เนาะตัวต่อมาครับ SICT อย่างที่บอกนะ SICT น่าจะย่อแต่ทำไมไปย่อในโซนบน แบบนี้ก็ดีครับ ย่อโซนบนแบบนี้มันก็มีมุมให้เราได้เล่นเนาะ ลองดูครับ แต่แนวรับยังมองที่ 5.10 นะ เราจะไม่เล่นแบบเสี่ยงนะครับWHA เป็นไงบ้าง WHA ย่อแล้วนะ แต่ว่าย่อไม่แรงมากเนาะก็ ถ้าในมุมมองมาร์คมองว่า WHA นะครับอยากให้ไปเล่นในวันที่ 25 หรือ 26 เราไปซื้อกันณวันนั้นเนาะวันที่เขาปันผลนะครับมันจะเล่นง่ายกว่านะครับ โอเคตัวสุดท้ายนะครับที่เราทำการบ้านกันไว้ก็จะเป็นตัว IRCP นั่นเอง นะครับ IRCP ก็ยืนครับแต่วันเนี้ย หุ้นจะบอกว่าซื้อยากไหมซื้อยากครับบางตัว งบไม่ดีแต่ราคาก็ไม่ขึ้นไม่ลงเพราะว่าคนมันมีตัวให้คนเขาสนใจอ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวพอคนมันเลิกสนใจพวกนั้นอ่ะมันก็จะกลับมาสนใจหุ้นที่มันถืออยู่นะครับก็จะทำให้ มันสะท้อนความจริงออกมาจากผลประกอบการเนาะ แบบนี้ก็ เรียกว่าเกมเนี้ยดูกันยาวๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ติดสแกนวันนี้กันบ้างนะตัวแรกก็SICT นะอย่างที่บอกก็ SICT ก็รอย่อลงมาที่ 5.10 นะครับตัวถัดมา BGRIM เนี่ยถ้าใครที่หลุด stop loss แล้ว cut ไปแล้วเนาะเพราะอันเนี้ยตอนที่ติดสแกนนะแล้วบอกอย่างที่ม้าบอกเนาะถ้าหลุด stop loss ทำไงครับต่อให้แทงลงไปก็ต้องขาย แล้วเขาก็เลือกตัวนะครับว่าเขาก็จะวิ่งใน sideway อย่างนี้แหละถ้าเลือกที่จะวิ่งใน sideway แบบนี้นะครับ วิธีการเล่นหุ้นวิธีวิ่ง sideway หลายคนน่าจะแบบคุ้นแล้วนะถ้าติดตามช่องมาร์คมานานอะ เนาะตั้งแต่มาร์คเริ่มทำมานะครับก็จะรู้ว่าเวลาเล่นหุ้น sideway อะเราจะเลือกตอนที่เขาย่อนะครับตอนนี้มันน่าสนใจนะ เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้มันกำลังลุ้น 50-50 เหมือน ราคาอันเนี้ยเราไม่ได้ดูที่ fair value นะเราดูที่ทรงกราฟถูกไหมทรงกราฟเขาบอกแล้วว่าเขากลับตัว pattern ตรงเนี้ยกลับตัวเป็นในระยะสั้นเนาะแต่ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยมันเป็นภาพ sideway นะครับก็ อยู่ที่มุมมองและวิธีการเล่น ถ้าแบบมาร์คจะเล่นหุ้น sideway ดังนั้นมาร์คจะรอมันย่อลงมาต่ำแล้วค่อยช้อนซื้อ แล้วก็รอไปขายนะครับที่แนวต้านถูกไหมแต่ถ้าคนที่เขาเล่น day trade อ่ะไอ้ทรงเนี้ยเป็นทรงที่เขาต้องเก็บของเพราะว่า เขาก็จะต้องไปรอขายเหมือนกันแต่เขาจะขายในระยะสั้นที่44 บาทบ้างนะครับ45 บาทบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนาะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองแต่ละมุมมองแล้วก็วิธีการเล่นที่แตกต่างกันถ้าแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับตัวถัดมาครับตัว CKP มาหรือยังยังไม่มา CKP ยังไม่มานะครับ คือมันหลอกอ่ะมันหลอกการกลับตัวมาหลายรอบแล้วอ่ะCKP เนี่ยมาให้มุมนี้เลย ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะครับก็แนะนำให้ไปรับที่ประมาณ เอาแบบ Play Safe นะที่แบบเห็นบ่อยๆ 5.15 อันนี้เป็นจุดที่ Play Safe ที่สุดแล้วก็เป็นจุดที่เจ้าเข้าซื้อเยอะที่สุดสำหรับตัว CKP นะครับก็เพราะว่าตัว Mark เองก็อยู่ในราคานี้นะ 5.15 นะครับ แล้วก็ถ้าถึง 5.60 ก็แนะนำให้ Take Profit ไปก่อนเนาะต่อไปก็ 5.75 แล้วก็ไปแตะที่ 6 บาทเลยนะครับสำหรับตัว C ถ้าหลุด 5 บาทตรงนี้แนะนำให้คัดนะครับเพราะว่ายังไม่หลุดเลยนะ สำหรับตัว CKP อ่ะรอย่อแล้วกันนะครับตัวต่อมา XO XO เป็นขาลงชัดเจนนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น sideway ยาวๆ ซึ่ง เราไม่มีทางรู้เลยว่าหุ้น sideway เกมหมากเกมเนี้ยมันจะจบลงเมื่อไหร่นะ ดังนั้นวิธีการที่เราจะเล่น sideway ถ้าตีกรอบ sideway จะอยู่ way นี้ แล้วถ้ามันอยู่บนทรงเนี้ยเราจะอยากเล่นไหมครับ เราก็ยังไม่อยากเล่นถูกไหม เพราะว่า XO มันยังไม่สะท้อนการกลับตัวที่ชัดเจนเนาะ แต่ถ้าให้เลือกแนวรับนะ จะขอรับที่แนวนี้นะครับ 17.5 เป็นแนวรับที่ถือว่าแบบน่าสนใจสำหรับตัว XO เนาะ แต่ถ้าย่อลงมาต่ำที่ 16.2 ก็สามารถรับได้ แล้วก็ถ้าหลุด 16.2 เจอกันอีกที คิดว่าน่าจะ 12 บาทนะครับ เดี๋ยวรอย่อ เนาะก็เฝ้าไว้ก่อนนะครับ ตัวถัดมา AS RS กลับตัวแล้วนะครับ Asia Soft หุ้นเกมเนี่ยทำไมมันดีดเด้งดีเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่ยอคิวแล้ว จนมาถึงตัว Asia Soft นะครับ Asia Soft เนี่ยตอนนี้มายืนแนวต้านแล้วนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ก็ยังไม่แนะนำให้เข้านะครับ แต่เชื่อว่าไปน่าจะไปต่อสำหรับ Asia Soft สำหรับ Asia Soft เนี่ยคิดว่าน่าจะไปต่อนะครับ แต่แนวรับมาอยากให้ที่ตรงนี้เอาแบบ โคตร safe แล้วกัน เรียกว่าโคตร safe ก็คือ 19.6 นะครับ stop loss 18.1 เนาะใกล้ดี ส่วนแนวต้านไปเลยครับ 23 บาทนะครับสำหรับตัว Asia Soft ตัวนี้รอย่อครับAP คุณพระ APP <laughs> โอ้โห อ่ะถามหลายๆคนว่าถ้าทรงแบบเนี้ย ถ้าเลือกจะเลือกเข้าไหม ถ้าทรงแบบเนี้ยถ้าเลือกจะเลือกเข้าไหม ก็ให้ตอบว่า ถ้ารู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องขอลองถูกไหม เนี่ยแล้วก็ไปยืนที่แนวต้าน 5 บาทได้ แต่ว่า ยังมองว่า ไม่รู้สิ มันทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปดูให้ อ๋อ โอเคทำ ถ้าเป็นมุมมองนะครับในตัว AP นะ มามองว่าตอนนี้เขาทะลุแนว RSI 70 ไปแล้วอ่ะ ทีเนี้ยมันทำให้ราคามันจะทิ้งนะครับ มันจะมีการทิ้งของในช่วงเนี้ย เดี๋ยวรอดูเนาะ พรุ่งนี้มันจะมีการทิ้งขึ้นมา ก็สำหรับตัว AP มาขอออกไปก่อนนะครับ ก็คือเรายังไม่วางแผนกันเล่นแล้วกันเนาะ ไม่อยากเสี่ยง เดี๋ยวเรารอเขาย่อลงมาให้มันแสดง pattern การกลับตัวชัดเจนทีเนี้ยเรามาวางแผนเล่นกันนะสำหรับตัว AP ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะดูจากงบก็ทรงๆ ไม่ได้กำไรไม่ได้ขาดทุน ตัวต่อมาครับตัว ASIAN ASIAN มายังเฮ้ย ASIAN มาแล้วนะครับ ASIAN เนี่ย ใครที่อยากเล่นหุ้น ASIAN นะ ASIAN เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ม้าเคยได้กำไรกับเขาในราคา 21 บาทนะครับ มาซื้อตั้งแต่ 14 อ่ะ มาขาย 21 อ่ะ โหมันขึ้นแบบไม่หยุดเลยอ่ะสำหรับตัว ASIAN เพราะว่า 1 คือปัจจัยการส่งออกนะครับของหุ้นที่ทำพวก สินค้าแช่แข็งอ่ะ ปีนี้มันเติบโตมากยิ่งวิกฤตการณ์โควิดเนี่ยทำให้สินค้าแช่แข็งมันถูกส่งออกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยงบทุกอย่างของ ASIAN อ่ะให้ดูงบ200 ล้านหมดเลย ทั้งปีเลยนะนี่เรียกทั้งปีนะถือว่าแบบใช้ได้นะครับ ถ้าคนที่อยากจะเก็บนะครับในหุ้น ASIAN เนี่ย ราคา 16.3 เนี่ยเป็นราคาที่แบบน่าสนใจมากนะครับและหรือว่า10ประมาณ16 บาทน่าสนใจ แต่ stop loss ถ้าหลุด 15.5 ตรงนี้ให้แนะนำให้คัดทิ้งไปเลยนะ สำหรับตัว ASIAN นะครับ ส่วนแนวต้าน ASIAN อ่ะมามองว่า17 บาท 17 บาทจุด8เนี่ย คิดว่าน่าจะถึงเร็วๆนี้ ไม่รู้สิรู้สึกว่าตัวนี้ชอบนะครับก็ให้เป็นสีแดงนะครับ ตัวต่อมาครับ CSS นะครับตัว CSS เนี่ยก็เป็น sideway มาได้ พักใหญ่นะครับใหญ่แบบใหญ่มาก อ่ะ เป็น sideway นะครับก็ ในทรงของ sideway อย่างที่บอกนะวิธีการเล่น sideway เนี่ยก็รอย่อลงมาใกล้ๆแล้วค่อยรับเนาะเด้งก็ขายไปถ้าเป็นแบบนี้ มันก็ยังถือว่า ถ้าเราทำ pattern อ่ะถือว่าคุ้มอยู่นะ เหตุผลที่ถามว่าทำไมยังคุ้มอยู่เพราะว่า1คือ stop loss ตรงนี้นะครับแนวต้านอยู่ตรงประมาณ ตรงนี้นะ ใกล้ๆใกล้ๆกรอบเห็นไหมมันจะใกล้ๆกรอบ sideway แต่ว่าถ้าเราได้ของตอนเนี้ยถ้ามันเด้งขึ้นไปเราก็ได้ 50% แต่ถ้ามันลดเราก็ได้ลด 50% อันเนี้ยถ้าทำ RR เนี่ยก็ถือว่า มันน่าสนใจนะ ขอให้เป็นสีส้มนะครับ CSS EPG โอ้ EPG จะปันผลแล้วนะครับก็ถ้าคนที่ยังไม่มีของแนะนำให้รอวันปันผลนะครับแล้วเราค่อยไปถือแต่ ทำไมมาร์คถึงแนะนำตรงนั้นเพราะว่า EPG อ่ะเวลาปันผลอาจจะย่อแต่ย่อไม่ค่อยแรงมากนะครับแต่ว่าหุ้นเป็นหุ้นที่ดีนะ งบก็ดี บวกกับมาร์กอ่ะ บอกตรงว่ามาร์กอยู่ในราคาประมาณ 10.8 นะครับพออยู่ใน 10.8 อ่ะตอนนี้ทุนมันต่ำแล้วนะครับเพราะว่าตอน 10.3 ซื้อไม่ทัน ก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจ แล้วก็ธุรกิจของเขาอ่ะมันมีการวางแผนการขยายธุรกิจค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็มีทิศทาง ของปีหน้าเขาวางแผนค่อนข้างดี สำหรับตัว EPG เนี่ยมาให้เป็นแบบแดง The Star เลยนะถ้าคนที่สนใจเนี่ยตัวนี้ลองทำการบ้านดูนะครับจะไม่ผิดหวังเลยสำหรับตัว EPG แต่ถามว่าราคา 11 บาทตอนนี้แพงไหม บอกไม่ได้นะครับให้ไปดูเองแล้วกัน บอกแค่ว่า Fair Value อยู่ที่ราคาประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมา III ครับ II กลับตัวแล้วนะเย่ ใครที่มีของก็ยินดีด้วยนะครับ III แนวต้าน III ครับ 14 บาทเนาะส่วน stop loss 11.4 นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีของก็แนะนำให้รับที่ 11.8 นะครับ เป็นแนวรับของเขา ตัวนี้มาร์คเฝ้าตลอดนะ ถ้าจะแบบ play safe เลยอ่ะ 11 บาท play safe มาก ตรงนี้ เหตุผลเพราะว่า III อ่ะ หุ้นมันจะอยู่ที่ราคาประมาณนี้ นะครับ Fair Value ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ตัวถัดมาครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว SYMC นะครับ ตัวนี้ทรงจะคล้ายๆกับตัว APP นะ ที่เขาเปิดกระโดดขึ้นไปแล้วก็ ดันไปยืนข้างบนอีก แล้ว II แทงถ้าแบบนี้ส่วนใหญ่จะไปต่อนะ ถ้าสัญญาณแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับ จะเลือกไปต่อ จะเลือกไม่หยุดแค่นี้ ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ วิธีวางแผนยังไงนะครับ ก็เล่นง่ายๆเลย แนวรับ ก็ ขออนุญาตรับที่จุดกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้ 7.5 เนาะเป็นแนวรับเขานะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่ 9 บาท ส่วน stop loss หลุด 7110 แนะนำให้คัดก่อนไม่งั้นจะลงไปยืนตรงนี้ แล้วก็จะออกเป็น sideway ยาวๆเลยนะ เขาทำเกี่ยวกับ การสื่อสารด้วย เนาะที่เราเปิดพูดไปแล้วนะครับ อันนี้รอย่อนะครับ ก็ถามว่าสนใจตัวไหนวันนี้สนใจตัวไหน ตัวแรกจะเป็นตัวนี้ครับ SICT เนาะตัวที่ 2 BGRIM นะครับ ตัวที่ 3 CKP ตัวที่ 4 ASIAN นะครับ ตัวที่ 5 EPG ตัวที่ 6 III นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ที่คิดว่าจะเฝ้าในวันพรุ่งนี้ นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันประจำวันที่ 22 นะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบนะ ก็ ถ้ามีคำแนะนำอะไรนะครับ เกี่ยวกับช่องนะ ก็สามารถแนะนำได้ อยากได้อะไรเพิ่มเติม สามารถแจ้งมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับ หวังว่า จะได้ความรู้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ และพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ